สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบอนนะคะ ต้นบอนเมจิกแบล็คนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เทียบกับความสูงของรถยนต์ค่ะ แล้วก็เทียบกับที่ความสูงของที่จอดรถนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สูงเกือบเท่าหลังคานะคะ หลังคา ตรงนี้เนาะนะคะ ดูลูกหมานะคะ สูงมาก ดูนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่ใหญ่ๆ ถ้าอยู่ในที่ที่แบบว่าไม่มีแดดก็จะเป็นสีแบบเขียวๆหน่อยนะ แต่ถ้าตากแดดเขาจะเป็นสีดำมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ วิธีการก็คือเราจะปลูกแบบนี้นะคะ ดูนะคะ จะมีน้ำเนาะใส่น้ำเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือกระถางหนึ่งอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใส่ดินไปเศษสี่นะ เศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน5ของกระถาง แล้วก็อีก1%ก็คืออีกเศษ1ส่วน5ของกระถางเราก็จะใส่น้ำนะคะรอเลี้ยงไว้เลยนะคะ วันวันหนึ่งเขาก็จะดูดนะคะ ดูดน้ำลงไปเห็นไหมคะ ดูดลงไปเยอะเลยนะคะ ดูดทุกวันนะคะ ก็วิธีการก็คือต้องให้โดนแดดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือตอนเช้าเนี่ยเขาจะโดนแดดนะคะส่องมาเต็มที่เลยนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ตอนเย็นก็จะมีลำไรมาจากทางนี้ ก็มีหลังคานะคะ คลุมอยู่ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน Black Magic นะคะ Magic Black นะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือนี่เห็นไหมใส่น้ำหล่อเลี้ยงไว้เลยค่ะ ก็คือเติมน้ำทุกวันนะคะ น้ำก็จะยุบลงไปทุกวัน นี่แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้บอนต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่เลยเห็นไหมเราปลูกคู่กันสองกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่งกับกระถางที่สองใบของเขานะคะ ก็จะใหญ่ ๆ เลยนะคะ ใหญ่มาก ต้นใหญ่มากแล้วเขาก็จะออกดอก เอ้ยไม่ใช่ออกอะไรนะ ออกดอกสินะเขาเรียกแบบนี้นะคะ นี่มีทั้งใบมีทั้งดอกเลยนะคะ อันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีเลยนะคะใส่น้ำเข้าไปเลยนะคะ เขาชอบค่ะ แล้วก็ค้ำมันด้วยเพราะว่าต้นลำต้นเขาใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก เทียบกับนิ้วคนเห็นไหมใหญ่มากนะคะ นี่แบบนี้เลย